สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบพ้อกับเราสองคนครับ
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องจ้า มื้อนี้ได้ปลาเข็งบ่เขาเอิ้น หรือปลาหยัง ปลาหมอ
ปลาคุณหมอ
คือกันบ่ ปลาคุณหมอค่ะพี่น้องจ๋า สองตัวจ้า กับตำบักถั่วนี่แหละ แนวมันเข้ากันพี่น้อง ข้าวเช้าเลยนี่ ตอน 8-9 โมง จักสิได้ลงคลิปยามเหิง
แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ปาด อบเกลือ
บรรยากาศยามมื้อเช้า
เอาเกลือห่อโตมันไว้พี่น้อง
ครับ
เป็นตามันเนาะ มันเงียบๆ เด้นี่ ปาด
เป็นจั่งใด กินเบิ่ง
หอม
แซ่บเนาะ มันเงียบๆ เลย
ฮ้อนๆ ปิ้งแล้วฮ้อนๆ ใหม่ๆ
ปิ้งปลาตำบักถั่วเข้ากันเป็นหยังนะพี่น้อง เฒ่า เอา
ต่อไป จ้ำเกลือจักหน่อย
หอมมันดี บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง แดดกำลังออก ฝนสิตกมาอีกบ่จัก
เมื่อวานฝนตกอ่ะ ช่วงจืดๆ แหน่จักหน่อยล่ะพี่น้อง ตารางก็ได้ แต่ว่าบ่อยากถ่ายเทิงเถียงนะ ย้านมันมืด อันนี้พี่น้องคือเก่าเด้อจ้ะ ครีม ชุดใหญ่ 420 ชุดน้อย 270 ลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำเด้อพี่น้องเด้อ บางคนเพิ่นถาม เอ้า คือมีอันแตงกวานำ เห็นบางเพจเขาคือมีแตงกวานำ มันมีอยู่พี่น้อง แต่ว่าเจ้าของบ่ได้ใช้ ก็เลยบ่ขาย เอามาแต่ตัวเจ้าของใช้นะคะ ใช้ตัวใดก็จั่งเอามา บ่ใช้ก็บ่กล้าเอามาขายพี่น้อง
นี่นะ ก้างหลายบ่
ไข่กับปลาตะเพียนอยู่
ปลาตะเพียนบ่ต้องเว้าถึง
ปลาตะเพียนแซ่บพี่น้อง มัน แต่ก้างจะหลาย ต้องเอาไปฟักลาบมั้ง แม่นบ่ ลาบปลา
เนี่ยเอาเบ็ดไปตก
พี่มนต์เพิ่นเอาเบ็ดไปใส่ไว้พี่น้อง เมื่อวานได้ปลาดุกตัวบักใหญ่ มาแต่ไสบุปลาดุกกันล่ะ แม่นกินปลาน้อยเฮาเบิดแล้วบ่ เอาไปปล่อย
<laughs> มันก็เป็นวัฏจักรของมันเนาะพี่น้องเนาะ
มันหลงมา
ปลาใหญ่กินปลาน้อย เอาไปใส่
มา เนี่ยแซ่บ ก้างมันน่ะ
แม่นบ่ เอาเนื้อมันมาให้ข้อยกินเด้อ เอาไปก้างมัน เจ้า กับปลาอันหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ปลากา คล้ายๆ กับปลาหมอ
มันสิโตน้อยกว่าแม่นบ่
ใหญ่คือกันเนาะ
เนาะ
เนื้อจะหอม
ไข่ก็แซ่บ
ไข่ก็หวาน แซ่บ มันมีอยู่ในหนอง แต่ว่ายามแล้งพี่น้องจั่งสิได้กิน
น้ำมันไหลเด้ น้ำ
หว่านแหเอา
เอาไปให้พ่อกิน พ่อกินข้าวไปละ
กำลังกินมื้อนี้
กำลังกินบ่
ก็กินของเฮานี่แหละ
กินได้บ่
เพิ่นกินแล้ว
กินหอมๆ จั่งแซ่บ แต่พ่อว่าพ่ออุ่นข้าวอยู่นะ ก็เลยบ่ได้เอาไป
ยำหินไหม นี่ก็หินนั่น ดวงดีครับกับหิน
ยังบ่อยากเจอ ยังเจอ
เกี่ยวข้าว เอารถเกี่ยวเอาพี่น้อง ข้าวล้มบัด หินหลายปานหยัง
ตัวเดียวมันก็อิ่มแล้ว ตัวใหญ่ แม่บ่ทันมาแต่วัดอยู่พี่น้อง บุญข้าวสาก
วันพระมื้อนี้
บักพระใหญ่
บุญข้าวสาก น้องลางคนเพิ่นก็เข้าวัดเข้าวาเนาะมื้อนี้
ผู้เฒ่าผู้แก่ มันดีเป็นตาหน่าย เขาเลี้ยงบ่นะ เก่ง
เป็นจั่งใดซั่น ต้องลอกต้นฮ้อนๆ เนาะ
คือบ่ลอกเก็บไว้ทางนั้น
มาทางนี้บ่
เออ
เนาะ
ว่ากินอันเนี้ยอยู่
ให้เจ้าเนาะ ให้เจ้ากิน เจ้าว่าเจ้ามัก
จะมากางบ่ได้มาเก็ด
<laughs> เนาะพี่น้อง ถ้าว่ามักเนาะ ให้ละ
มดมักเป็นหยังเลยน่ะ
เดี๋ยวมีเวลาสิถ่ายบรรยากาศรอบๆ ให้พี่น้องๆ เบิ่งอยู่ <laughs> ปลาในนาก็เริ่มใหญ่แล้ว บ่ให้ไปใส่มัน
แซ่บ ยำถืกบี ขมอำลำอยู่
ยังแซ่บไหมวะ
ก็แซ่บแล้วขม
แกงใส่บวบก็แซ่บกันเด้
หยัง
มันๆ ดี
ปลาเนี่ย
ใส่สายบัว บ่ได้ลงเบิ่งเทาไหม <laughs> เกิดในหนองพี่น้อง
มันแก่แล้วบ่
เฒ่าแล้วติ
แซ่บติเนาะ ตำบักถั่ว น้อยๆ เอาเจาะ
เบิ่งดีๆ เด้อ เดี๋ยวกั้งสิถามหา โอ้ย
คือเฮ็ดกองออกยอกไว้แท้ แซ่บเด้มึงเนี่ย
หัว มาให้เจ้าเนาะ <laughs> ส่วนเนื้อมันกินเองเนาะพี่น้อง
มัน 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 อร่อย อร่อย
อาหารบ้านเฮา บ่ต้องอิหยังมากมาย แซ่บ เบิดแล้วเฒ่า ลาพี่ลาน้องมา
เบิดแล้วเหรอ
เบิดแล้ว เบิดแล้ว แซ่บนัวอีหลีพี่น้อง
มันเนาะ
บ่แม่น ปลา
มัน
ปลาหมอ
มัน
สิมันมาแต่ไส แซ่บ
เอา
จ้ำน้ำส้มตำครับ
<laughs> เบิดแอดแลด แซ่บคือเก่า อาหารบ้านเฮาพี่น้องจ๋า มื้อนี้พามากินอาหารบ้านๆ ปลาหมอปลาเข็งนี่ก็บ่ได้หากินง่ายๆเลยพี่น้อง อันนี้ก็บ่ได้หากินง่าย ซื้อเอาเด้อพี่น้อง <laughs> ซื้อแบบสดๆมาปิ้งเอา มื้อวานไปตลาด มื้อวานมีตลาดอยู่บ้าน
ในหนองมันตัวบ่ใหญ่ส่ำนี่
นั่นแหละจ้ะ สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้การติดตามรับชมเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนก็สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้ว
ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ